สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับ พบกับรายการอีสานบ้านเฮาเว้านัวหัวม่วนครับมื้อนี้ครับ ครับเห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็คือ ขนมจีนนะครับ หรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮานะครับมื้อนี้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยาลาวครับ เบิ่งพี่น้องฮ้อนๆเลยนะครับ อื้อหือนะครับ ควันถ้วยๆมาครับมื้อนี้สิโซ้ยข้าวปุ้นโอ้คือเป็นสั่นๆอื้อหือมันร้อนครับพี่น้องว่าก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆนะครับ เบิ่งพุ่นน่ะ ลูกชิ้นปลา โอ้ ใส่อิหยังแหน่ติ มีผักขา อ่า ผักชีลาวนะครับ หอมบัวเนาะพี่น้อง อันนี้คือผักกับนะครับ <laughs> อันนี้ของหวาน ย่านเผ็ด บักปางนะครับ มะปรางนะครับผม กับแกล้มก็สิมีผักบัวครับ บักถั่วนะครับผักอีตู่ครับพี่น้อง อ่า ผักขาครับ แล้วก็อ่าผักกระเฉดนะครับ แล้วก็ผักชีลาวนะครับ มากินกันเลยครับ มากินกันเลยพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนเฮ็ดเองซะเด้อเดี๋ยวนี้เฮ็ดเฮ็ดแล้วว่างหั้นนี่อื้อหือคนๆก่อนครับ มีฮอดลูกโดดพู้นเดะ เพียลูกโดด ลูกโดด ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมา อืม ลูกโดด บักพริกนั่นล่ะพี่น้อง ลูกโดดก็ได้ อืมเผ็ดอะบัด มาเด้อพี่น้องวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ วันหยุด ก็ คิดอยาก เรื่องร้อนๆ เส้นๆไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินได้นะครับอยู่บ้าน อืม กระชาย <coughs> ตำบ่ต้องแหลกนะครับ อืม แซ่บพี่น้อง ครับผักขาโหดเลย บ่ต้องจง รดน้ำนำพี่น้อง บักแข้งครับ บักแข้งนี่ใส่เป็นพวงเลยครับ สุดยอด ลูกโดดครับ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง มามา ข้าวเที่ยงครับผู้ใดหิวฟ้าวเฮ็ดกินเด้อ ผักขาครับ ผักอีตู่ หูดใส่กันครับสุดยอดอีหลีครับ นะพี่น้อง อื้อหือ มาครับ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองครับ <laughs> ซื้อปลาครับ อือหือ อือหือ ต้นบัวหอมบัวครับ อืมอื้อหือ เจ้าหน้าที่เหรอพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาปลาทูครับ คัน เดี๋ยวฮู้ว่า เฮ็ดจั่งใดนะครับเดี๋ยวผมสิ อ่าเฮ็ดคลิปไว้ ท้ายๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกะ จั่งไปเบิ่งกันนะครับ บักแข้งพี่น้อง บักถั่วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนำนะครับกับช่องอีสานบ้านเฮาเว้านัวหัวม่วนนะครับ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับจักสิเฮ็ดคลิปอิหยังแหน่พี่น้อง นะครับ กะ จักเทิงร้องเพลงนำ เทิงเฮ็ดคลิปกินนำเทิงไปหา หอยหา ดอกกระเจียวหาอิหยังอู้หลายอย่างครับจั่งใดก็ฝากนำแหน่นะครับหรือว่าพี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยัง อ่า <laughs> ใหม่ๆนะครับก็ลองแนะนำหรือว่าติดตามพร้อมกันแล้วกันเนาะนะครับผม มื้อนี้ก็ สิขอตัว เอาส่ำนี้ซะก่อน นะครับ เพราะผมสิไปกินให้มันเบิด <laughs> นะครับตอนนี้ก็ พี่น้องคือสิหิวเลยล่ะไปหาพากันไปหาเฮ็ดกินเด้อครับเด้อ นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมไปกินต่อ